สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Master Wee Online Academy อีกครั้งนะครับ วันนี้เราเข้า ยูทูบ เช่นเคยนะครับ จะสอนวิธีการสร้าง Playlist Playlist เนี่ยดียังไงก็คือมันจะเป็นการจัดหมวดหมู่นะครับ สมมติเรากดมาที่หน้าแรกก่อน ทะแดนเป็นหน้าของเรานะครับ แล้วเราก็มากดตรงคลังวิดีโอมุมล่างขวาเห็นไหมครับทึบกดที่คลังวิดีโอ แล้วเราเลื่อนมาดูอันล่างๆ เห็นไหมมีช่องคำว่า Playlist ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างอะไรเลย เรากดคำว่า playlist ใหม่นะครับ คือมันจะเป็นการจัดเรียงให้ ทีนี้เราเลือกมาสัก 1 อันในการสร้างนะครับ ถ้าได้กดถัดไป playlist ใหม่ที่จะตั้งก็คือมันเหมือนเป็นการจัดหมวดหมู่ระเบียบอะครับ เช่น หนังสือเล่มนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า สอนการสร้าง Gmail playlist ตรงนี้เราอาจจะสำหรับตัวผมเองนะครับ ในวิดีโอของผมเนี่ย เราก็อาจจะเป็นว่าเป็นการสร้าง Account หรือว่าบัญชี เป็นภาษาไทยก่อนเนาะ การสร้างบัญชี วงเล็บของผมก็คือเป็น Account แล้วก็ธุรกิจต่างๆ เพราะว่าอันเนี้ยในคลิปเนี้ยผมสอนในการสร้างบัญชี Account ของ Gmail นะครับ ประวัติความเป็นส่วนตัวของผมจริงๆเปิดเป็นสาธารณะเนาะ เพราะว่าผมสามารถให้ทุกคนกดค้นหาดูได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้จะกดเปิดหรือปิด อันนี้แล้วแต่ได้เลย เรากดมุมล่างขวาก็คือการสร้างครับ เรากด refresh หน้าจอครั้งหนึ่งนะ ดึงจากบนลงล่างมา เนี่ยเขาบอกว่าเราสร้าง playlist แล้ว เราไปดูรายการซิ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆมันก็เข้ามาละ ทีนี้เราจะเพิ่ม playlist ทำยังไง เรากดที่คลังวิดีโอเช่นเคยนะครับ ไปวิดีโอของชุนปึ๊บ แล้วเราก็แตะที่จุด 3 จุดนะครับ เนี่ยข้างบนผมจะเป็นสอนการสร้าง Facebook ถูกไหมครับ เราแตะจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ เล็กๆ แล้วเรากดที่คำว่าแก้ไขละกัน อย่างเงี้ยมีคำว่าเพิ่มลงใน playlist พอดีเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดเพิ่มเข้าไป อันนี้คือตัวใหม่แล้วนะครับ อันนี้ผมสอนการสร้าง Facebook ง่ายๆภายใน 3 นาที เราแตะที่คำว่าเพิ่มลงใน playlist เครื่องหมายบวกตรงนี้ นี่ไง มันขึ้นมาละที่เราเพิ่งสร้าง playlist เมื่อสักครู่การสร้างบัญชี Account ต่างๆ เรากดเสร็จสิ้น ถ้าได้แล้วก็กดมุมบนขวานะครับ กดบันทึกไว้ว่าเราเนี่ยบันทึกเข้าไปใน playlist แล้ว เดี๋ยวดูซิมันจะเข้ามาไหม เรากดมานี้ แล้วเราก็มากดที่คำว่าตรงหน้าแรกนี้นะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องมากดจุด3จุดมุมบนขวา แล้วก็กดมาที่หน้าแรก แล้วก็จะเจอเนี่ยเลื่อนมาล่างๆ เห็นไหม เพลย์ลิสต์ที่เราสร้าง เสร็จแล้ว หากเพื่อนๆมีความสงสัยอยากทราบเรื่องใดอีกนะครับ ก็ติชมเขียนคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะ แล้วผมจะทำคลิปที่เพื่อนๆอยากทราบมาอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนในการฉบับการสร้าง เพลย์ลิสต์ง่ายๆนะครับ แล้วพบกันต่อกับคลิปหน้า สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย